ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ และสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendo kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกเมื่อคืนด้วยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo ให้ไปทั้งหน้าไมค์และห้อง วี ไอ พี นะครับ หน้าไมค์อาจารย์ Kendo ให้ต่อฝรั่งเศสนะครับ ชนะ สี่สอง กินเต็มครับ ส่วนห้อง วี ไอ พี อาจารย์ Kendo ให้ต่อสูงนะครับ ต่อสูงคู่ฝรั่งเศสนะครับสกอร์ออกมา สี่สอง กินเต็มเช่นเดียวกันนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ กินโหดเหมือนโกรธเมียมานะครับ ช่วงนี้จวดๆกันนะครับ เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ ส่วนคิวทองมามองบอลในวันนี้ อา อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ลีก เอ กรุ๊ปหนึ่ง คู่ระหว่างทีมชาติบอสเนียนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ของตารางพบกับทีมชาติอิตาลีรั้งอันดับหนึ่งของตารางนะครับ ส่วน ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติบอสเนียเสมอ สอง แพ้ สาม ได้ สาม เสีย เก้า มี สอง คะแนนนะครับ ส่วนทีมชาติอิตาลี ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม ได้ ห้า เสีย สอง มี เก้า คะแนนนะครับ ส่วนผลงานที่เคยพบกันมานะครับ สาม นัดหลังสุด อ่า มีอิตาลีชนะบอสเนีย สองหนึ่ง บอสเนียแพ้อิตาลี ศูนย์สาม และนัดล่าสุดอิตาลีเสมอบอสเนีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ ทีมบอสเนียเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มนะครับ ซึ่งการันตีกันได้เลยครับว่าตกชั้นแน่นอนแล้ว และเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ฮอลแลนด์มา สามหนึ่ง ด้วยครับ ทำให้ตลอด ห้า นัดหลัง ห้า นัดหลังครับยังไม่ชนะใครเลย ส่วนทางฝั่งอิตาลีภายใต้การคุมทีมของโรเบโต บานชินียังพาทีมทำทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเกมที่แล้วก็บุกก็เอาชนะโปแลนด์มาได้นะครับ เปิดบ้านเอาชนะโปแลนด์มาได้ สองประตูต่อศูนย์ด้วยกันนั้น แถมยังต้องเอาชนะเพื่อการันตีแชมป์กลุ่มอีกด้วยนะครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาในวันนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ให้ให้อิตาลีเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง เดี๋ยวไปดูราคาล่าสุดก่อนนะครับ เลทเปิดมาในวันนี้ให้อิตาลีเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งขาวนะครับ หรือลูกครึ่งลบแปดเจ็ดต่อได้น้ำเก้าสามนะครับ ราคาแบบนี้น่าต่อครับ อาจารย์ Kendo kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ต่ออิตาลีไปดีกว่าครับ วันนี้ หนึ่งเม็ดยิงได้แน่นอนครับ ไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสาม สบายกว่ากันเยอะครับวันนี้ ส่วนก่อนจากกันในวันนี้ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์กันมาที่ dokoty เจ็ดแปดเก้า ที่อาจารย์เคนโดแปะไว้ข้างๆแล้วนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์เคนโด ก็แอดไลน์ไปที่ แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เขามีโปรดีๆรออยู่เพียบเลยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่รับไปเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอล โดยผมอาจารย์เคนโด เคนโดโคตี้ จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ